รับออเดอร์เด้อ ทั้งล่างเป็นน้ำ มีคนสั่งผักกระเดา ข้างล่างเป็นน้ำ ก้นกระเถาหาสิบกัว มาขึ้นผักกระเดา เพื่อ เอาใจ เอฟ ซี ทั้งหลายแหละอยากกินผักกระเดา คันค่อยขึ้นให้นั่นค่อยเอาเงิน คันไม่เก็บเอาบ่เอาเงินดอก มันสูงนะคะ มันไม่ใช่ธรรมดานะคะ สูงค่ะ ขา ผู้ขึ้นนี่ก็ สั้นค่ะ สั้นเฮี้ยง เอา เก็บต่อกันเด้อ อันเบาน้ำบ่ได้หลาย อันถ้าให้เบิ้งว่านี่คือผักกระเดาที่ที่ต้องเก็บ ปีนี้เกิดไวแล้วก็เกิดหลาย แล้วก็สูง ย่านในปั๊มอยู่ดอก ปั๊มเอา สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ เก็บผักกระเดาไปขายก่อน